สปอร์ตหรูหราแรงประหยัดขับสนุกทุกเส้นทางนี่คือ Honda Accord 1.5 ตัว EL ปี 2021 สีขาวมุกคันนี้ที่มาพร้อมกับราคาที่โดนใจในคลิปนี้นะครับ สีขาวมุกสวยๆ มีแค่คันนี้คันเดียวในบริษัทเพชรยนต์ ไม่ชอบในตัวเรื่องของไฮบริดคันนี้ไม่ใช่ไฮบริดเป็นเบนซินล้วน เครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบนะครับ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 15-17 กิโลลิตร ได้รถดี segment รถสไตล์ผู้บริหาร ไปใช้งานสภาพสวยๆ แบบนี้ วันนี้ผมพาพี่มารับชมแล้ว พาดูทุกจุดนะครับ ทุกฟังก์ชันต่างๆ พาชมเหมือนพี่มารับชมรถบริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง วันนี้ผม รีวิวอยู่ที่เสรีไทย 64 นะครับ มีแคมเปญพิเศษเด็ดๆ ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจ Accord 1,500 Turbo ราคาเบาๆ ผ่อนหมื่นนิดๆ คันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมปานเพชรยนต์ครับ วันนี้อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือสองพร้อมใช้นะครับ by ปานเพชรยนต์นะ วันนี้นะครับผมนำตัวรถสปอร์ตหรูนะครับ แรงประหยัดและขับสนุกทุกเส้นทางนะครับ ตัว Honda Accord 1.5 ตัว EL ครับ ปี 2021 คันนี้ได้สีขาวมุกคันนี้นะฮะ ที่มาพร้อมกับราคาที่โดนใจมากๆ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยเกือบประมาณ 3-4 แสนเลยนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มด้วย สนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดสาขาใหม่ที่สุวินทวงศ์ 46 นะฮะติดกับถนนใหญ่แล้วก็อยู่ตรงข้ามปั๊มปตทขาออกนะครับพี่ใครที่อยากได้รถไปใช้งานสักคันรีบติดต่อหาผมได้โดยตรง Accord สีนี้มีแค่คันนี้คันเดียว และที่สำคัญใครไม่ชอบไฮบริดผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ Honda Accord โฉมนี้นะฮะมาพร้อมกับความพรีเมียมที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองนะครับว่านะก็มากับกระจังหน้าแบบใหม่ สวยจริงนะครับ เลขไมล์ 130,000 กิโลนะ คันนี้ครับ ราคาโดนใจเพียง 799,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 13,000 บาทตลอดระยะสัญญาครับพี่ผ่อนสบายสบายเลยนะ ใครที่สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ผมปานเพชรยนต์นะที่ปรึกษาการขายนะครับ บริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์มากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรมไฟแนนซ์ต่างๆ มาเยอะมากนะครับ การจัดไฟแนนซ์เนี่ยประสบการณ์ผมเยอะมาก ใครอยากได้การบริการที่ดีเยี่ยม รีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ คันนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะเรามาลงรายละเอียดของตัวคันนี้กันครับ โฉมนี้มาพร้อมความพรีเมียมเนาะที่ใครเห็นแล้วก็น่าจะชอบกันนะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้ได้เหลี่ยมสันคมนะฮะตัวรถนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวมากๆเลยทรงสปอร์ตหรูหรานะครับกระจังหน้าได้เป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะครับดีไซน์เฉียบนะฮะไฟหน้า LED แบบนี้ครับมี Daytime Running Light ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วมาครบเซตนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ตัวนี้ไม่มีในเรื่องของไฟตัดหมอกมานะครับ แต่ว่า มันไม่สำคัญมากเท่าไหร่นะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างครับ สวยชัดเจนไม่มีอ้าออกเลยนะครับ ตัวจุดเชื่อมต่อต่างๆ เช่นเดียวกันนะฮะนี่รถสวยมากนะครับ เหลี่ยมด้านข้างโป่งซุ้มล้อ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับ ขนาด 17 นิ้วมาให้แล้วร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะ ตัวนี้แล้วก็ได้ยางปี 24 ครับ เฉพาะตัวยางนะฮะ4เส้นเนี่ยก็เกือบ 30,000 แล้ว เป็นรถสไตล์ผู้บริหารพร้อมใช้งานจริง ๆ อีกหนึ่งคัน เหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ด้านล่างเนี่ยมีคิ้วโครเมียมให้ด้วยนะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งหมดรอบคันมาแล้วครับ กระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ มีในเรื่องของตัว lane watch ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนมุมอับนะฮะบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไม่มีรอยขีดข่วนสภาพโคตรดีโคตรน่าใช้นะครับ กระจกแท้เดินโรงงานเนี่ยจะต้องมีโลโก้ Honda ชัดเจนตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวบังหน้าก่อนนี่ฮะ กระจกชัดเจนแน่นอนครับ แล้วก็มือเปิดประตูมันจะเป็นโครเมียมด้านบน แล้วก็อีกประมาณ 60%ได้เป็นสีขาวสีเดียว ตัวรถเป็น smart keyless ทั้งคู่นะครับ เป็น smart keyless ด้านหน้านะ ตัวนี้สามารถเปิดได้แค่คู่หน้านะ ตัวด้านหลังเนี่ยจะต้องรอให้รถด้านหน้าเปิดก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับ จุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับผม สวยจริงได้คันนี้ไปผ่อน 13,000 โคตรคุ้ม ใครไม่คุ้ม ผมว่าคุ้มนะครับ ตัวบนหลังคาครับได้เป็นตัวรับสัญญาณครีบฉลาม shark fin ครับ มาพร้อมกับตัวฝาท้ายสีขาวสีเดียวกับตัวรถโลโก้ Accord ชัดเจนนะฮะ ไฟท้ายได้ Full LED Light Guiding มาให้แล้ว ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำ ไฟทับทินให้มาถึง 2 จุด ทะเบียน 5804 พี่ได้ทะเบียนนี้ไปใช้งานนะครับ ใครที่อยากได้คันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม คุ้มสุดๆนะครับ จุดเชื่อมต่อด้านล่างนะฮะแนบชิดแบบนี้ไม่อ้าออก เหลี่ยมสันคมตัวรถครับ สวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับนี่ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอน รอล้างทำความสะอาดให้พี่ๆเข้ามารับชมรถได้เลยนะครับรถสภาพสวยสภาพนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆ นะ สภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับ รถสวยและได้เป็นสีขาวแบบนี้ รถปี 21 ด้วยปีใหม่ ๆ เลยนะครับ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะ สภาพค่อนข้าง จัดเต็มแน่นอนครับ มีในเรื่องของตัว Honda เขาเรียกว่ารถหรูนะครับ มี รถหรู D segment ที่ลงตัวกับความหรูสปอร์ตนะฮะ ใครอยากได้รีบติดต่อมานะเมื่อกี้มีเสียงดังนิดนึง ผมทำให้ผมเสียสมาธิไปเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เปิดเข้ามาดูภายในครับ ตัวนี้แผงในเรื่องของคอนโซลต่างๆ รวมถึงเบาะออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ มีปุ่มปรับรถกระจกเป็น one touch แค่คู่หน้านะครับ แล้วก็มีในเรื่องของปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจก ปรับองศากระจก ปรับพับกระจกไฟฟ้า Memory Seat มีมาให้ ตัวนี้ตกแต่งด้วยลายไม้ครับ ออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึง โทนภายในเนี่ยจะได้ออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้ หุ้มหนังมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ มี push start ให้นะครับ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้ระบบการลื่นไถลไฟสูงต่ำแบบนี้นะครับ แป้นเบรกแทบจะไม่ผ่านการใช้งาน ไมล์130,000 โลถือว่าใช้งานน้อยนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยได้รถปี 2021 ไปใช้งาน คอนโซลหน้านะครับ เป็นแบบ bucket seat นุ่มๆนะ สัมผัสดูแล้วแบบมีรอย เขาเรียกว่ามันเป็นนุ่มมือครับ สัมผัสแบบ soft touch soft touch เนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction option ต่างๆ ภายในหรูหราเรียบหรู ภายในเป็นเบาะสีดำหุ้มหนังมานะครับ ทรงสปอร์ต แล้วก็มีในเรื่องของเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วครบเซต มี LaneWatch สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมขออนุญาตขึ้นเข้าไปด้านในนิดนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ Honda Accord ตัว 1,500 Turbo นะครับ 1.5 EL นะฮะ ตัวนี้ได้คันนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับ เลขไมล์138,108 กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็พวงมาลัยฮะหุ้มหนังครับ หุ้มหนังเลยนะครับ เดินได้ด้วยเส้นสีเทานะฮะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ รับสายวางสายได้ กดโหมดต่างๆ ได้ รวมถึงฟังก์ชันหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากสำหรับคันนี้ มี Cruise Control ครับ ที่ไม่ได้เป็น Adaptive นะ แต่เป็นตัวล็อกความเร็วเฉยๆนะครับ ตัวนี้ได้ในเรื่องของ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะฮะ นี่เป็นบวกลบครับ Manual Mode นะครับ มาตรงนี้ขอดูหน้าจอนิดนึงนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิความร้อนแล้วก็อัตรารอบนะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นเกจน้ำเป็นอัตราเร่งนะฮะก็คือรอบเข็มไมล์ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกจน้ำมันนะครับ หน้าจอนะครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ เชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆ ได้หมดเลย รถปีใหม่มากบลูทูธเชื่อมได้นะครับ รับสายวางสายในพวงมาลัยแบบนี้ได้เลย ฟังก์ชันเยอะนะครับแล้วก็มีปุ่มอนาล็อกด้านข้างนะฮะใครที่ไม่สะดวกกลัวว่าจะกดแล้วไม่โดนนะสำหรับใครที่ไม่ชอบการ touch screen นะครับ ก็มากดฟังก์ชันด้านล่างได้ไอ้ด้านข้างได้นะครับ รวมถึงมีปุ่ม volume ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ tuner มีหมดนะครับ แล้วก็มีแอร์นะฮะ4ช่องในด้านหน้านะฮะถัดลงมาด้านล่างครับ ตัวแอร์นะฮะได้เป็นในเรื่องของ Air Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้แบบนี้นะครับ นอกเหนือจากตรงนี้นะอุณหภูมิที่โชว์นะครับ มันมีด้านบนด้วย เราสามารถจับแยกได้นะครับ เพียงแค่กดฝั่งนี้นะครับ ใครร้อนใครหนาวก็ว่ากันไปนะครับ แยกกันไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันเนาะนะครับ ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของมีช่องเสียบ USB สามารถปิดได้แบบนี้นะครับ สวยจริงนะมีช่องวางแก้วให้ถึง 2 ช่อง รวมถึงเกียร์ครับอัตโนมัตินะฮะเกียร์ถุงมาให้แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ การออกแบบนะฮะมี sport mode ต่างๆนะฮะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold คอนโซลหน้าตรงนี้ออกแบบเป็นโทนสีดำ metallic เงาๆนะครับ มันออกจะเป็นแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆกับสีเทานิดนึงนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวนี้ได้กล้องหน้ากล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วนะครับเสา A ครับด้วยความเป็นสีเบจให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury และมีแอร์แบ็กอยู่ในเสา ความปลอดภัยคันนี้จัดเต็มมากๆนะครับ สวยจริงได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าไฟติดปกตินะครับ กระจกมองหลังครับตัวนี้ตัดแสงอัตโนมือนะ ไม่ใช่อัตโนมัติมีช่องเก็บของให้ด้านบน หลายคนมองว่าเป็นช่องเก็บแว่นใช่ไหมจริง ๆ มันเป็นช่องเก็บของนะครับ มันเป็นช่องเก็บของนะฮะนี่แล้วก็มีม่านบังแดดครับ รวมถึงมีกระจกให้แบบนี้เลยฮะสองบานนะครับ แม่บ้านชอบแน่ๆนะครับ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ด้านหลังกว้างๆด้านหลังกว้างๆแบบนี้ รถคันนี้สภาพโคตรดีนะครับ ใครได้คันนี้ไปโอ้โหคุ้มจริง มีคันเดียวในเพชรยนต์นะฮะสำหรับสภาพนี้ ใครอยากได้รีบจัดครับ รีบจัดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องแล้วก็ดูโครงสร้างกัน แต่ก่อนไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ด้านหลังครับ ผมปรับเอนเบาะมานิดนึงเพื่อการรีวิวนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวนี้ฮะที่พักแขนนะครับ แบบนุ่มๆเลย soft touch นะฮะที่วางแก้วแอร์ตอนหลังมีมาให้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถสไตล์ผู้บริหารก็คือรถสไตล์ผู้บริหารรถ D segment เพชรยนต์มีเยอะมากนะครับ นอกจากแคมรี่หรือแล้วก็ Accord รุ่นนี้ก็ยังมีพวกรถเบนซ์เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจใครที่หาอยู่รีบเข้ามาจัดได้นะครับ ถ้าช้าระวังจะไม่ได้รถสวยนะเพชรยนต์อาจจะนำเข้ามาเยอะ แต่ว่ามันจะมีรถสวยที่จาก 1 ไป 4 จาก 4 ไป 5 อยู่นะครับลำดับของความสวยนะครับ แต่ผมชงให้ทุกคันไม่ต้องห่วงนะครับ ไมล์น้อยๆเนี่ยยิ่งไปไวนะฮะและรถคันนี้เชื่อผมเถอะว่าลงคลิปแล้วนะครับ อาจจะไปไวเหมือนกัน เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูครับ รอตัวนี้มันจะเป็นในเรื่องของโช้คอัพฝากระโปรงหน้ามาให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ เป็น D segment เห็นไหมฮะ โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องภายในของตัวรถAccord รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ สวยมากเลยนะฮะ ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่า กำลังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบครับ VTEC เทอร์โบนะฮะ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันและแรงตอบสนองทันใจแน่นอนครับทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่นุ่มนวลไร้รอยต่อ อัตราเร่งดีเยี่ยมนะครับ เหมาะกับใช้ในเมืองและทางไกลอัตราสิ้นเปลืองอยู่ราวๆ 15 ถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ห้องเครื่องสวยมาก ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยะ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วซึมนะครับ ดูหัวน็อตครับคุณนะฮะ หัวน็อตทุกจุดเบ้าชงเบ้าโช้คครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ หัวน็อตทุกจุดอยู่ในสภาพดีนะครับ ซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แบตเตอรี่ถ้าเกิน 2 ปีผมจัดการเปลี่ยนให้นี่ฮะ หัวน็อตจงเบ้าโช้คไม่มีเปลี่ยนมามีฝุ่นเล็กน้อยเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับสภาพโดยรวมนะฮะแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับ ไฟแท้ไฟเดิมครับโลโก้อยู่ตรงนี้เป็นของสแตนเล่ เบื้องต้นอ่ะจะต้องมาส่องไฟดูนะครับถึงจะเห็นเนาะนี่คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวป้ายคำเตือนต่างๆป้ายโลโก้ต่างๆอยู่ครบครับเครื่องเดิมโรงงานแน่นอนนะครับไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของสแตนเล่แบบนี้นะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับรวมถึงเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มี ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนรูระบายอากาศสักหลาดกันความร้อนคันนี้เดิมโรงงานไม่เคยได้ทำอะไรมาแน่นอนนะฮะสนใจรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของด้านข้างกันครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้นะแล้วก็ประกบกัน3แผ่น1 2 3 ยืนยันได้นะครับว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะมีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนครับจุดแจ้งเตือนลมยางอยู่ด้านนี้มีมาให้นะฮะนี่หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ คีบ robot ยังอยู่นะครับยังมีนะครับถ้าเกิดว่าจุดเนี้ยถ้าไม่มีรอยเขาเรียกว่าร่องรอยของการโดนคีบ robot เนี่ยแสดงว่ารถอาจจะไปทำอะไรมานะเพราะรถทุกคันจะต้องมีคีบ robot นะครับจะต้องมีคีบ robot ด้านท้ายครับเปิดง่ายๆและสภาพหรูหรามากเลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะสภาพดีสภาพสวยนะครับนี่ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนมาจุดเชื่อมต่อครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีแตกร้าวไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีแตกร้าวไม่มีสนิมขึ้นนะครับใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้โดยตรงนะฮะโทรมาที่ 0825713369 นะครับ add Line PARNPI 1992 พี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่านะครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน เห็นไหมครับคีบ robot เม็ดองเม็ดอาร์คคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว Accord 1,500 Turbo มีคันนี้คันเดียวในเพชรยนต์ที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับแผ่นเพจนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างครับอ๋อขออภัยเม็ดองเม็ดอาร์คด้านข้างฮะไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีนะครับร่องรอยของการถูกขันไขสนใจคันนี้นะครับ รับโปรโมชั่นเด็ดๆได้นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ออกห้างเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ ผมมีประวัติเข้าศูนย์ครบนะฮะเลขไมล์แท้นะครับ 138,000 กิโลใช้งานน้อยมากนะครับ มาตรฐานปี อุปกรณ์ครบนะครับผมแล้วก็กุญแจรีโมทครบด้วย เอกสารพร้อมโอนทุกใบนะครับ โปรพิเศษวันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 13,000 บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ มีการเคลือบสีให้นะครับ รวมถึงฟรีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับผม Honda Accord คันนี้ ราคาเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ถูกกว่าตลาดทั่วไทยนะครับ ไปเกือบประมาณปกติแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 850,000นะครับ ถึง 890,000 บาท แถมยังฟรีดาวน์ผ่อนสบายดูมีคลาสขับไปทำงานก็หรูนะครับ ขับไปเที่ยวก็สบายใจนะครับ ประหยัดน้ำมัน แรงพอตัวพอใช้งานทันพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ใครหารถซีดานอยู่หรูอยู่นะฮะที่ขับแล้วดูดีลงตัวทุกมุมมองแบบนี้นะครับ Honda Accord 1.5 EL ตัวเทอร์โบคันนี้นะครับเป็นตัวปี 2021 สีขาวสวยเดิมทั้งคันเนี่ยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 บาทเนี่ยพร้อมเป็นของท่านแล้วนะครับ สนใจรีบโทรมานะครับผมรถสวยแบบนี้มีแค่คันเดียว โทรมาที่ 0825713369 add Line parnpi1992 ครับ ตัวเบอร์โทรผมก็สามารถ add Line ได้เหมือนกันนะ พิกัดดูรถครับอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ สาขาเปิดใหม่สุวินทวงศ์46 มีเซลล์อยู่ตรงนี้มากกว่า 40 ท่านนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อน ระวังจะติดจองระบบจะล็อกตัวรถเป็นชื่อท่านไว้นะครับ ใครสนใจทักหาผมได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ